สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมซูดนะของค่าย FC นะคะดูตารางการจ่ายกันก่อนมีลักษณะประมาณนี้นะเพื่อน มาเดี๋ยววันนี้จะมาแก้มือให้ดูนะวันนี้จะขอแก้มือนะคะเราจะเริ่มต้นที่ bet 300เหมือนเดิมเช่นเดิมโดยที่เรามีทุนมาที่ 120,000 บาทนะ เราเพิ่งไปแตกจากเกม เนโกะของค่ายนี้ เช่นเดิม มาดูซิว่าวันนี้พี่สุดเขาจะแก้เขาจะให้เราหรือเปล่านะ วันนี้เรามาแก้มือมันแล้วนะ วันนั้นมาเราเกลือสุดๆเกลือไม่พอนะ ค้างอีกนะ บิ๊กวินนะคะ 5,040 บาท เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยนะว่าวันนี้เราจะหาโบนัสเกมให้เพื่อนดูได้ไหมนะ แต่จะพยายามนะเพื่อนนะ ขอรี ใช้สูตรแป๊บ เริ่ม ส่วนฟรีเกมนะมันเดิมเพื่อนวงกลม อยู่ตรงหน้ากระดานของเรา4ตัวพร้อมกันถึงจะเข้าฟรีเกมให้ส่วนโบนัสก็ต้องเก็บสายฟ้านะเก็บไว้ ถึงจะได้โบนัสนะ อีกสักทีนะ อีกสักทีนะ มาเรียวนะคะ free game แบบนี้เลย4ตัวเข้าหมุนฟรีนะคะ แล้วเราก็หาต่อ อีก4ตัวเพื่อให้มันเปิดช่องข้างบนนะ พอช่องมันตกแล้วนะคะจำนวน1 2 3ก็จะเหมือนแบบเริ่มรีใหม่นะรีใหม่จะรีใหม่ เห็นปะมันจะรีใหม่นะอีกตัวหนึ่งนะช่องข้างบนจะเปิดเปิดแล้วนะแล้วเราก็หาอีก3ตัว เพื่อช่องถัดไปจะเปิดหาอีก2ตัว หาอีกตัวหนึ่งเพื่อน เรียบร้อยช่องถัดไปเปิดแล้วนะไปกันต่อ หาอีก2ช่อง Big win นะคะ 16,800 นะ 16,800 นะสำหรับพี่สุดของเราเอามาดูกันว่า เราจะหาสายฟ้าข้างบนได้ไหม ขอวายเอาวายมา2,800ไปเบาๆ ขอเพิ่มเป็นเบ็ด500มาแล้วนะสำหรับ free game โบนัสเกมอ่ะ สีถ้าเราเปิดได้สีแดงนะถ้าครบจำนวนอัน5อันนะมันก็จะ ได้ไปเลย100,000 บาทมาแล้วแกนแรกแกน2ว่าไงเป็น normal ทั้งนั้น อ้าวแกน3มาแล้วเพื่อนว่าไง แกน4มาแล้วเพื่อนอีก2อัน อีก2อันเพื่อนเอาไหนดี อุ้ยมินิว่ะ อุ้ย อุ้ย มินิคงไม่อยู่ใกล้กันแน่นอน มินิไม่อยู่ใกล้กันแน่นอนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะ โอ้โหมินิอยู่ใกล้กันไม่น่าเลยกู ให้เป็นรายนะได้มา10,000 บาทนะสำหรับ free game นะโบนัสเกมนะ โถเอ้ยไม่เคยเปิดได้แกนเลยนะ เวอร์มากนะ100,000อะ ใช่ป่ะ เวอร์มากนะ แต่การได้โบนัสอะมัน โคตรสนุกเลยเพื่อนเพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่เรากดเริ่มไงเก็ตปะ big win มาแล้วค่ะ 6,000 อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพา เพื่อนๆแค่นี้นะคงจะต้องพากันอยู่กันแค่นี้ ไว้วันหลังนะก็จะมาเล่นเบ็ดที่มันสูงขึ้นกว่านี้ให้นะคะขอ ไปปั้นทุนก่อนนะ ไปปั้นทุนของตัวเองให้มีสัก 300,000 นะถึงเล่นไม่เสียดายนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยอ่ะก็ใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ